สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเราจะทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้ามาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติจ้าเวลา พ้นออกเวลาประมาณตี 3เนาะสำหรับดาวโจนส์รอบปกติของเราจะ3นาที5นาทีเลทสิอยู่ในระหว่างประมาณนี้เนาะจะวันที่22ดาวโจนส์วันที่22เดือน8จ้ะสิงหาคม2567จ้าก่อนสิไปรับชมดาวโจนส์ของวันที่22เดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนจ้าวันที่21สำหรับดาวโจนส์ รอบปกติ ให้ไปที่เด่น8กับ6วิ่งลูดจ้า สำหรับโพนจ้า3ตัวบนคือ4 9 7จ้า97ของเฮานี่คือมี89เนาะเขามา97ถือว่าเสียดอยู่เนาะจ้า แล้วก็67จ้า67นี่คือกับหัวจ้าโอ้โหเด่น6วิ่งลูด6จับคู่67มา97ถ้ากลับหัวอีกนิดเดียวนี่คือตรงๆเลยเนาะ บนจ้า กับหัวสำหรับ2ตัวล่างจ้า56 56นี่คือจับคู่พลาดไปจาก67 68 69 60 62มาหา6เข้าเด่น6วิ่งรูด6จ้าสำหรับ2ตัวล่าง ซ้ายวิ่งซ้ายรูดก็เฮาถ้านำ6ไปวิ่งไปรูดได้ล่างเนาะหา6 6 5จ้า ตามนี่เลยจ้าสำหรับดาวโจนส์ของ งวดที่แล้วนะจ้างวดก่อนงวดเก่า มื้อนี้วันที่22ตามกันต่อลุยกันต่อจ้าจากในการเบิ่งไว้เป็นแนวทางจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่ามีรุดเนาะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเราจะเบิ่งไว้เป็นแนวทางจะถามมักถ้าชอบคอยตามเราจะถามบ่มักบ่ชอบมันก็คือ สามารถปล่อยผ่านได้จะไอ้จอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเราจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ด้วยละกันจ้า สำหรับดาวโจนส์วันนี้ให้ไปที่เลขเด่น3กับ2วิ่งลูดจ้ะ ติดเบิร์นเลขเด่นไว้33และ22สายวิ่งสายลูดก็เฮาจะทามักตัวใดชอบตัวใดสามารถนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะเด่นวิ่งลูดอยู่2ตัว3กับ2จับคู่ เด่น3วิ่งลูด3 3 5 36 39 34 37จ้ะ37อยู่มุมสุดท้ายเนาะเห็นอยู่เนาะจ้ะ37สำหรับเด่น2วิรุธ2 2 3คู่เด่นเลย2 3 2 4 2 6 2 7 2 8จ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า ดาวโจนส์รอบปกติวันนี้ขอเน้นไปที่28 26สำหรับเด่น2วิรุธ2 28อยู่มุมสุดท้าย26 3จะเน้นไปที่39กับ34นี่คือตัวตีแอดจอยเน้นเนาะ สำหรับเลขเบิ้ลจะเบิ้ลเลขเด่น3322แอดจอยขอเน้นไปที่33ละกันขอเน้น22ละกันจ้า เรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางดาวโจนส์รอบปกติของเฮาค่ำคืนนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าแนวทางมีเขามีรูดตั้งแต่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า